เจ้าอาวาสวัดเส้าหลินถูกสอบสวนข้อหายักยอกทรัพย์และมีเพศสัมพันธ์กับสตรีเพศกลายเป็นข่าวฉาวเลยครับหลังวัดเส้าหลินมีแถลงการว่าเจ้าอาวาสซือหย่งซินวัย ห้าสิบเก้า ปีถูกสอบสวนฐานยักยอกทรัพย์ของวัดและมีเพศสัมพันธ์ไม่เหมาะสมกับสตรีเพศรวมถึงมีบุตรนอกสมรสซึ่งถือว่าละเมิดพระธรรมวินัยอย่างรุนแรงซึ่งสมาคมพุทธศาสนาแห่งประเทศจีนออกมาประณามและมีมติถอดถอนสมณสิทธิ์ทันทีโดยซือหย่งซินหรือที่สื่อให้ฉายาว่าเจ้าอาวาส ซี อี โอ เป็นที่รู้จักจากวิถีชีวิตที่ขัดกับหลักปฏิบัติของสงฆ์อย่างสิ้นเชิงไม่ว่าจะเป็นการใช้ iPhone เดินทางด้วยรถหรูซึ่งเขาเข้าสู่วัดเส้าหลินตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ด้วยอายุเพียง สิบหก ปีในช่วงเวลาที่วัดยังยากจนและทรุดโทรมแต่ด้วยความสามารถเชิงบริหารเขาก็ได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้ควบคุมกิจการของวัดโดยพฤตินัยตั้งแต่อายุเพียง ยี่สิบสอง ปีก่อนจะเป็นเจ้าอาวาสเต็มตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โดยภายใต้การนำของเขาวัดเส้าหลินได้ถูกเปลี่ยนโฉมจากสถานปฏิบัติธรรมอันเงียบสงบให้กลายเป็นอาณาจักรธุรกิจที่มีมูลค่ามหาศาลเขาได้นำชื่อเสียงด้านกังฟูมาต่อยอดในเชิงพาณิชย์อย่างเต็มรูปแบบทั้งการจัดแสดงกังฟูทั่วโลกขายสินค้าที่ระลึกและระดมทุนเพื่อสร้างสาขาในต่างประเทศครับแต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ซือหย่งซินโดนข้อกล่าวหาอื้อฉาวแบบนี้ครับเมื่อสิบปีก่อนเขาก็เคยถูกร้องเรียนในข้อหาที่คล้ายคลึงกันมาแล้วแต่ที่สุดแล้วทางการก็ได้ยุติการสอบสวนไปในปี สองพันสิบเจ็ด โดยให้เหตุผลว่ามีหลักฐานไม่เพียงพอแม้ยังไม่แน่ชัดว่าอะไรคือชนวนที่ทำให้เกิดการสอบสวนครั้งใหม่นี้ขึ้นแต่มีรายงานจากนิตยสารชัยซินว่าทางการได้สั่งห้ามซือหย่งซินเดินทางออกนอกประเทศหลังจากที่เขากลับมาจากการเดินทางในต่างแดนเมื่อช่วงต้นปีก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเข้ามาควบคุมการบริหารจัดการภายในวัดเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งบ่งชี้ว่าการสอบสวนครั้งนี้มีความจริงจังมากกว่าในอดีตมากครับยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไป